ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในแมปฆาตกรกันอีกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ อี พี สามแล้วนะครับนะ อ่า ซึ่งผมเดี๋ยวผมต้องรอเล่นก่อนนะครับนะ อ่า แล้วทำไมตัวกูมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย กูจำได้ว่ากูยังไม่ได้ซื้อตัวอะไรเลยนะ เฮ้ย อยู่ดีๆผมก็ได้ตัวฟรีอะครับ เออ เป็นไงล่ะครับ โชคดีแค่ไหนครับ เออ ผมได้ตัวฟรีด้วย เออ อัน อันที่จริงผมซื้อมานะ <coughs> โอเค สเวตเต็มคอ อืม อะไรอะตรงเนี้ย ไม่อะ ไม่ซื้อ ไม่มี Robux ก็ เอืม อันที่จริง เอผมว่าผมจะไปเล่นแบบอื่นนะ แต่ว่า แต่ว่าเพื่อนผมขอมาครับ อยากให้เล่นสักที ไม่รู้ว่าทำไมไม่ต่อ อี พี สามสักทีนะครับนะ วิ ได้เล่นไหมอ่ะชนะ
มาลงมาลงมานะลูก
<laughs> ชนะ ทำไม ทำไมมันถึงชนะ ไม่ ไม่อยากให้มันชนะ โอเค ก็มาแล้ว โอเคครับ อืม อู้สัตว์เลี้ยงสวยดีนี่เธอ อยากได้สัตว์เลี้ยง จังเลยเนาะ มี สุ่มได้ไหม กูหรือเปล่ากูสุ่มไม่ได้ เฮ้ย อุ๊ย โอ๊ย เจ็บจัง ฆาตกร นายอำเภออีกแล้ว กูไม่อยากเป็นนายอำเภอกูอยากเป็นฆาตกร ไม่จริง อยากเป็นฆาตกรจัง มาดิ กูถือปืนรอ อืม อยู่ไหน อ้าว ไม่จริง กูเล่นได้แค่แป๊บเดียวเอง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เนี่ยแหละ ต่อ อี พี สาม ต่อเท่านี้เนี่ยแหละครับ นะครับนะ ผมไม่มีอะไรจะเล่นแล้ว ต่อแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย